พี่เป็น HR พี่รู้แล้ว เพราะนั้นเวลาสัมภาษณ์น้องเนี่ยก็จะถามว่าเอ้ยวันเสาร์อาทิตย์ทำอะไร
ครับ นอนครับพี่จี๊ด
เออ นอนทั้งวันเลย ผมไม่รู้จักใครไม่ชอบใคร ชอบอยู่คนเดียวอ่านหนังสือแล้วนอนเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะทำกิจกรรมกับหัวหน้าเนี่ย
ครับ ยากแล้วโอ้โอ้
ก็เป็นไปไม่ได้ นะคะ
ตะกี้เห็นพี่จี๊ดพูดมุมหนึ่งเรื่องของ attribute อะครับว่าเวลาที่ HR เราหาคนให้กับ Line Manager อาจจะไม่ดูด้วยแค่
ค่ะ
skill แต่ดูว่าเอ่อ attribute ว่าอย่างเช่น weekend ทำอะไร มี hobbies อะไรอยู่บ้านเป็นยังไง อยากให้พี่จี๊ดช่วยขยายความตรงนี้ให้ฟังหน่อยนึง
เพราะว่าตอนที่เราจ้างคนมาทำงานเนี่ยนะคะเขามาด้วยคุณสมบัติและประสบการณ์
ครับ ครับ
แต่ตอนทำงานด้วยกันนะคุณบี
ครับ
มันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์
ครับ
ใช่ไหมคะ สมมุติว่าคุณบีเนี่ยเป็นหัวหน้า
ครับ
แล้วเป็นคนที่แบบ energy สูงมากไปยิมทุกเช้า พี่เป็น HR พี่รู้แล้ว เพราะนั้นเวลาสัมภาษณ์น้องเนี่ยก็จะถามว่าเอ้ยวันเสาร์อาทิตย์ทำอะไร
ครับ นอนครับพี่จี๊ด
เออ นอนทั้งวันเลย ผมไม่รู้จักใครไม่ชอบใคร ชอบอยู่คนเดียวอ่านหนังสือแล้วนอนเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะทำกิจกรรมกับหัวหน้าเนี่ย
ครับ ยากแล้วโอ้โอ้ครับ
ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าเออแต่หัวหน้าคุณเป็นอย่างเงี้ย พี่ผมก็จะมาพยายามนะ ซึ่ง HR มันต้องอ่านคนขาดค่ะถ้าดูตรงนี้เนี่ยอย่ามอง
ครับ
recruitment นะคะสิ่งที่พี่พูดกับ
ครับ
HR เนี่ย recruitment เป็น business performance ของ HR
โอ
ไม่ใช่เป็น
้
task to perform หรือเป็น admin work
ประโยคนี้ดีมากเลยครับ เพราะว่าผมมีความเชื่อมากๆเลยครับว่าเอ่อถ้าเรา recruit คนที่ใช่เนี่ย success ไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูก เพราะนั้น
ครับ
skill ตัวหนึ่งที่ HR ต้องฝึกต้องเรียนรู้และต้องทำให้มีความเชี่ยวชาญ คือทักษะในการ recruit ซึ่งทุกคนชอบ assume ว่าตัวเองทำเป็น และอีกอันหนึ่งก็คือทักษะของ HR ในการประเมินผล
ครับ ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในการ recruit มันจะมีเครื่องมือเยอะมาก ที่เราใช้เป็นพวก personality test เงี้ย
Yes เออครับ
แต่พี่เจอว่า HR ส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
อ่านไม่เป็น
ครับ
แล้วไม่สนใจที่จะอ่าน แล้วไม่เอามาทดสอบกับ
ครับ
ตัวนี้กับความเป็นจริงอ่ะ คือเขาต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะตรงนี้ค่ะ
ครับ
คือสิ่งที่จะทำให้เขาเป็น HR ที่ perform แบบ
ครับ
อย่างสูงมาก
ถ้าพี่พี่ถ้าพี่พี่ HR บอกว่า โอ้โห ยุคนี้ก็หาคนยากใช่ไหม แค่อ่านเรซูเม่โทรไปสกรีนใช่ไหมครับ ให้มี skill มีประสบการณ์ตรงกับที่ Line Manager ต้องการเนี่ย ก็โอ้โห ก็หายากแล้ว ต้องมาดู โอ้โห แบบไลฟ์สไตล์มาดู attribute อีกเนี่ย โอ้โห ยิ่งหายากขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่จิ๊ดมีคำแนะนำยังไงครับ
คือตอน screen application นะนะ ตรงนั้นเนี่ยเราไม่รู้ไลฟ์สไตล์
ครับ ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามเราต้อง interview ไง
ครับ ครับพี่จิ๊ด
ตอนนี้ค่ะตอน interview นี่แหละค่ะ
ครับ
ที่เราสามารถทำให้มันจบหมด ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการค้นหาอะไร และการที่เรา interview เพื่อ quantity กับเราได้สองอย่าง
ครับ
แล้วก็ทำม้วนเดียวจบเนี่ย
ครับ ครับ
นะคะ เราไม่ต้องมานั่งทำใหม่ เพราะเขาอยู่ไม่ได้ เราต้องนึกภาพนั้นด้วย
ครับครับพี่จิ๊ด ครับครับ
นะคะที่งานยุ่งทุกวันนี้เพราะว่าจ้างมาแล้วออก
ครับ
จ้างมาแล้วออก หรือว่าจ้างมาแล้วแล้วก็เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
งานเราก็จะน้อยลงก็ไป develop ต่อใช่ไหมคะสรรหาพัฒนารักษาไว้ใช้ประโยชน์ค่ะ
ครับ โอ้ประโยคนี้เป็นประโยคทองคำของพี่จี๊ดนะครับที่เป็นเนื้องาน HR ที่พี่ๆจะต้องบอกว่าตระหนักแล้วก็คงเป็นคลาสสิกนะครับพี่จี๊ดในงานสี่ชิ้นนี้